ยบัดนี้ ให้เบิ่งคักๆบัดนี้ โอ้ยเนาะโอ้โอ้โอ้
ลูกมันเล็กๆ
มามาเบิ่งมื้อนั้น มื้อนั้นมาเบิ่งยังบ่ได้ใหญ่เท่านี้ข้าวเดียวเพิ่นสุกแล้ว
ลูกเล็กมันดูดูหรือยังลูกเล็กมัน
ดูแล้ว
มันยังไปเบิ้งหา
ยังไม่มีใครเข้ามา เดี๋ยวเก็บไว้กองร่วมกันแกงร่วมกันกองร่วมกัน ให้เบิ่งสีสิ่งสีแสกนี่เออตกแล้วเนาะสุกแล้วเนาะทางเทิง
ถ้าเป็นสีนี้มันเป็นอะไร
โอ้ มื้อนี้ลมเหี้ยลมก็เหี้ยลมอีหลีก็เหี้ย โอ้ยยุง
นี่ทำไม
มีจักหน่วยแล้ว มีหน่วยใดอยู่บ่
เป็นเพื่อนของเรา
อ๋อเขาบอก นั่นเป็นฝีตาหลีติวก็คือบ่เศร้าเนาะ
อืม
มันบ่สุกก็บ่เศร้า
อืม
ตายตากู
ไม่มีใครเข้ามาเลย
เออ สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วเนาะสามสาวก็ชวนมาเบิ่งนะคะ มาชมนะคะมะม่วงหิมพานต์วันนั้นที่มาดูพามาดูเนาะ พามาดูนี่ลูกได้ลูกสุกหนึ่งลูก แล้วก็มีลูกที่มันโตเต็มที่เนาะ ทีนี้ก็เลยมาให้ดู <laughs> วันนั้นที่เห็นเป็นลูกยังไม่สุกวันนี้เห็นไหม ยังไม่ถึง เอ๊ะตัวนั้นวันอะไร ไม่ถึงอาทิตย์ถึงอาทิตย์หรือยังเนาะ ตัวนั้นก็ทำมาดูมะม่วงหิมพานต์วันนี้ก็เลยมาติดตามดูว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ ว่าลูกมันเป็นยังไง เห็นไหมเริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุก สวยงาม ขอบคุณทุกคนนะคะ ใจสวัสดีป้าติ๋วนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ อันนี้ลูกมันกำลังกำลังจะสุกเนาะ ทีนี้จะให้ดูลูกที่ สุกไปแล้วแล้วก็หล่นนะคะ มันจะหล่นลงมาเนาะ มันจะหล่นลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ สามสาววันนี้เก็บได้ เห็นไหม ให้ดูเลย วันนี้เก็บได้ที่มันสุกแล้วได้สี่ลูกนะคะ ที่มันหล่นลงมานะคะ ที่สามสาวเคยบอกว่า มันสุกมันจะเป็นสีอะไรนะ สีเหลืองเนาะ เห็นไหมคะ สีมันออกประมาณนี้ อันนี้มันสุกแล้วมันก็จะหล่นลงมาเองนะคะ มะม่วงหิมพานต์นะคะ อ่า วันนี้ก็ได้สี่ลูกนะคะ สามสาวก็ให้ดู สีเหลืองเนาะ บางทีบางด้านก็เป็นสีอย่างนี้ สีแสด นะคะ สุกแล้วเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่เหมือนที่บอกนะคะ มันจะสุกไม่พร้อมกันเนาะ บางลูกก็เพิ่ง บางต้นกำลังเพิ่งออกดอกออกลูกนิดๆหน่อยๆ บางตัวที่มันไม่สมบูรณ์มันก็จะหล่นมาเลย อันนี้คือแสดงว่ามันหล่น ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เลย เหี่ยว เหี่ยวและแห้งกวน อันนี้เราก็จะไม่เอานะคะ ตัวที่สุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดเอาลูกมันนะคะ อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้วัวเรา เวลาเดินมามันก็จะชอบรับประทานนะคะ ชอบมากเลย เราก็ทิ้งไว้ ใต้ต้นไม้เรานี่แหละ นะคะ เดี๋ยวมันก็มาทาน เก็บเม็ดมันนะคะ ปิดง่ายค่ะ ปิดง่าย ทิ้งไปเลย วัวมากินเอง สามละ มดแดงก็เยอะนะคะ สี่ อ่า ได้อีกหนึ่งลูกอีก โอ้ สมบูรณ์แบบมาก <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีปัญหานะ มันแข็ง สามสาวก็จะไปตากแห้ง ไปตากแห้ง แล้วก็เก็บรวมกันไว้นะคะ แล้วก็จะเรียกเอาพ่อค้ามาซื้อนะคะ ปีนี้ก็รอดูว่าพ่อค้าจะมาซื้อไหมนะคะ เดี๋ยวจะโทรไปถามเขาอีกทีนึง ตอนต้นต้นปีนี้ก็ราคาจะดีนะคะ จะดีเยอะนะคะ เอาไปตากแห้งก่อนนะคะ เอาของมาใส่ตะกร้ามาใส่หรือยังเนาะ
ยังยัง
เอา
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ
ลืมเมื่อกี้ลืมว่าจะทำมันลืมเลยปิด
ที่เราทิ้งก็คือเอาไว้ให้วัวควายกินนะคะ
เราก็จะมากินตรงนี้เลย
วัวก็จะมากินตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลูกอื่น เพียบ เห็นไหม มันสุกไม่พร้อมกัน ข้างบน ไหน
มันก็หล่นลงมาแล้วก็เก็บ
แล้วลูกใหญ่เมื่อกี้นี้ไปใส่แล้ว อ่าแล้วก็สุกไม่เท่ากันนะ เนี่ยกำลังเริ่มเป็น กำลังเริ่มเป็นเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบก่อน อ่ะตัวนี้นะคะที่เราเห็นนี่ก็คือตัวตัวนี้ ตัวนี้ คือตัวนี้นะคะเนี่ย เป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนที่เป็นอาหารให้กับเมล็ด นะเป็นดอก
มีคนเขาเอาไปกินอยู่นะ
เป็นหมาก กินบางคนก็กินแต่เราไม่กินไงอันนี้ก็เหมือนกับตัวนี้นะคะ
แล้วมัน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 จะเป็นอะไรมันมียางของมันนะมันคัน
ตัวนี้ นะคะตัวนี้ สุกแล้วก็จะมาเป็นสีนี้นะคะ น่าทานเนาะ เหมือนชมพู่เลย <laughs> เหมือนลูกชมพู่เลยเนาะ นะคะ เอาไว้ให้วัวกิน ชมชมชม ชมความสวยงาม ของต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ ดู
ร้อนมันอบอ้าวอย่างนี้ไม่อยากอยู่ตรงนี้นะมันร้อน
เจ็บตา
แล้วอยู่ยิ่งมาสู้กับอันนี้อีกโอ้ย
วันนี้ร้อนมากนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนได้มาชม
ร้อน ส่งหวัง
ว่าเป็นยังไงนะคะว่า
ตัวนี้มันเข้าตา
มะม่วงหิมพานต์ที่เรามาดูวันนั้นมันก็กำลังจะเป็นดอกแล้วออกลูกไม่กี่ลูกเนาะอันนี้เป็นทิศที่อยู่ทางทิศตะวันออกที่สามสาวเคยพูดว่า ทางทิศตะวันออกนี้ลูกจะดกนะคะอาจจะได้รับแสง พลังงานเนาะแสงแสงอาทิตย์เนาะ มันก็เลยทำให้ ลูกมันจะเยอะนะคะดูก่อนลูกจะเยอะ
พลังหายไปหมดแล้ว
<laughs> เห็นไหม ส่วนที่ยังไม่ออกดอกก็โอ้ออกลูกก็มีนะนี่ เห็นไหม มีหมดทุกอย่างในต้นเดียวกัน ในกิ่งเดียวกันก็ตัวที่มีลูกก็มี อ่า ตัวนี้ทำไมน่ารักจัง ฮ่า ให้ทุกคนเห็นไหม น่ารักจัง ลูก ลูกมันจับกันแล้วเป็น mini heart เลยเนาะ เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ หัวใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ เห็นไหม
เออน่ารักดี
เป็นรูปหัวใจน่ารักจังเลย ไม่ได้จัดฉากมานี่ อ่า น่ารัก น่ารัก <laughs> ลูกมันหันเข้าหากันเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ หัวใจ มองไปมองมาก็เหมือนนวมมวยเนาะ นักมวยนะ นวมนักมวยที่เอามาชกอะนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้ย สวยงาม สวยงาม ปีนี้ก็จะเป็นเยอะเหมือนกันกับเหมือนกับทุกๆปีเนาะ หันไปอย่างนี้มันจะมืดไหม หรือภาพไม่มืด มืดไหมภาพ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ สวยนะคะ
มืดนะ มืด
มืดบ่ ไม่มืดเนาะ แจ้งนะมันเนี่ย มุมนะคะ ภาพสว่างดูดี โอ้ ขอบคุณป้าติ๋วนะคะ ที่แวะมาทักทายเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวในการไลฟ์สดนะคะ ก็พามาดู ผลผลิตที่สามสาวปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้ค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวมองทางระยะไกลด้วยเนาะ เป็นไม้พุ่มร่มรื่นนะคะ มานั่งพักเย็นๆสบายเลยนะคะ เย็นสบาย ร่มรื่นเป็นไม้แบบนี้นะคะ อ้าว สวยมาก จะให้ชมความสวยว่าแต่ละต้นแต่ละดอกกำลังออกเนาะ อืม ปีนี้น่าจะได้ผลผลิตเยอะอยู่นะคะ ก็จะเก็บเก็บ
ไปกันที่รถไปเป่าพัดลมมันจะไปลมแน่
ก็จะ
เหงื่อเข้าตาเด้อร่อนเด้อ
นี่
ฮะ
นะคะ เป็นไงเนาะ เห็นไหม สวยเนาะ มดแดง <laughs> มดแดงเยอะนะนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมมีมดอยู่ที่ต้นเนาะ มองเห็นไหมมด เออ มีมดด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ชมธรรมชาติสวยงามนะคะ ต้นไม้ มะม่วงหิมพานต์นะคะ สามสาวก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามต้นนะคะ ก็ออกดอกทั้งสามต้นนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นลูกก่อน ก่อนเพื่อนนะคะ ก็เลยพามาชม แม่ตัวนี้ก็ <laughs> ดอกเยอะแยะแต่ออกลูกไม่กี่ลูก นี่ก็ตามมานะคะ มันจะออกทีละช่อละช่อไม่เท่ากันนะคะ จะออกเวลาไหนก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ เห็นไหม ออกตรงนี้ สวยนะคะ เป็นภาพที่สวยงาม มะม่วงหิมพานต์บ้านเรานะคะ รอให้มันเติบโตเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเอาไปขายนะคะ ได้ราคางามนะคะ ราคางาม ชั่งเป็นกิโลขายนะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะเมล็ด เมล็ดหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดู mini heart ตัวนี้ไหม ม่วงหิมพานต์เนาะ เย็นๆนะคะ อากาศสบายๆ มาทักทายกันนะคะ กับสามสาว ชมต้นไม้นะคะ ยายหอมหวานนะคะ ก็เข้ามาแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายหอมหวานนะคะ ติดตามให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ยายติ๋ว สตอรี่ ยายหอมหวานนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนี่ให้ดูที่ ที่เคยพามาชมเนาะ ฝั่งตะวันออกนะคะ ที่รีดดูมาเนี่ยคือ เยอะนะคะ ลูกมันเยอะ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูทิศตะวันตก ออกลูกหรือยัง แต่ละด้านแต่ละมุม โอ้ปีนี้ได้เยอะค่ะ ยังไม่ได้เจอฝนนะนี่ แต่ว่าลูกมันก็โอเคเลยนะ มันออกลูกเยอะเลย สวยงาม สวยงามมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ พาชมธรรมชาติสวยงาม บ้านสวนต้นไม้นะคะ ดูสีเขียว ดอกไม้แล้วก็ทำให้เรามีความสุขเนาะ สดชื่นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ไม่มีลมเลยค่ะ ลมไม่พัดเลย วันนี้ลมไม่พัดเลย ไม่มีลมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลมไปไหน พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะคะ นี่มาฝั่งตะวันออกนะ ที่บอกไว้ฝั่งตะวันออกมีไหม ไม่มี ยังไม่ออกเลย ฝั่งตะวันตกเนาะ พูดผิดฝั่งตะวันตกยังไม่มีนะคะ มีแต่ฝั่งตะวันออกนะ ชมลูกมันสวยๆดีกว่าเนาะ ไหมท้องฟ้าตัวนี้ กลับกันเนาะ เมื่อกี้เราดูทางทิศตะวันตก พระอาทิตย์ลับฟ้า ทีนี้เราจะมาดูทางทิศตะวันออก ของบ้านสามสาวนะคะ เป็นไงคะ สวยงามเนาะธรรมชาติ อืม มืด อ่านกบินกลับรังเยอะเลย หลายตัว โอ้ยจับไม่ทันเลยวันนี้ โอ้กลับไม่ทันกลับไม่ทัน โอ้นกนกนกไปหมดแล้วไปหมดแล้วนก ไปหมดแล้วนก <laughs> นกไปหมดแล้วไปไหนจ้านก โอ้ผีเสื้อบินไปบินมา โอ้ธรรมชาติสวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูทางนี้ สวยจังเลยนะคะ ท้องฟ้าบรรยากาศสวยจังเลยนะคะ ทุกเย็นนะคะ ตอนบ่ายๆแล้วก็พามาชมบรรยากาศธรรมชาติบ้านสวนนะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ ให้ชมนะคะ เผื่อคลายร้อนนะคะ จะได้คลายร้อนเนาะ ไม่มีอะไรก็นั่ง นั่งดูสามสาวไลฟ์สดเนาะ ดูบรรยากาศบ้านสวนนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก สวยงามมาก บรรยากาศดี มานั่งเล่นชมวิวนะคะ พูดคุยกันเนาะ สบาย สบาย ยามเย็น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว ขอบคุณยายติ๋วสตอรี่ ยายหอมหวาน และทุกคนที่แวะมาทุกช่วงทุกเวลาเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาว สามสาวขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ จะได้มีกำลังในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ไลฟ์ดูบรรยากาศการทำเกษตรนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ซึ่งสามสาวก็ปลูกผักกินเองเนาะ ที่เห็นก็มีมะเขือพริกนะคะ ที่เราปลูกผักหวานนะคะ ที่เราปลูกที่ให้ผลผลิตที่เรารับประทานณตอนนี้นะคะ มันก็จะพอเพียงนะคะ เมื่อกลางวันก็ทานส้มตำไปก็ได้มะเขือกินกับมะเขือนะคะ มะเขือเราก็มีทั้งมะเขือม่วงแล้วก็มะเขือเขือเปราะอืมเมฆมาวันนี้ร้อนมากเลย ปกติฝนตกนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมีฝนสักเม็ดเลย ร้อนมากร้อนมาก ดวงอาทิตย์ก็รับขอบฟ้านะคะ ส่งแสงมาให้ความสว่างกับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ลมไม่มีจริงๆนะคะ ลมหมดแล้ว ไม่พัดเลยโอ้จนค่ำแล้วก็ยังไม่มีลม แต่เมื่อวานนี้ยังมีลมพัดตลอด แต่วันนี้ไม่มีลมเลย ลมหายไปไหนเนาะ อืม ชมเมฆแล้วก็กลับ ไป กลับบ้านเรา เอาดูทุกมุมนะคะ วันนี้ไม่เห็นนกแค่ สองสามคู่นะ ที่กลับมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ให้ดูพระอาจารย์ด้วย เห็นไหมพระจันทร์ขึ้นบนท้องฟ้าแล้วพรุ่งวันเสาร์เนาะ ขึ้นสิบห้าค่ำ แสดงว่าวันนี้ก็สิบสามค่ำบอก สิบสามค่ำ พระจันทร์ พระจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ อย่าลืมแวะชมนะคะ มาให้กำลังใจกันนะคะ สามสาวก็จะทำคลิปทุกวันนะคะ ไลฟ์สดทุกวันมาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ